สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะที่คุณแม่ลูกสองจะมารีวิวนะคะจะมาโชว์ท้องให้ดูนะคะทุกคนว่าท้องเนี่ยท้องลูกสองแล้วนะคะวันนี้ก็ครบที่อนาเนี่ย เก้าเดือนเนาะเก้าเดือนนี่นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเก้าเดือนแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะแต่ว่า ทำไมหลายๆคนเนี่ยทำไมวะทำไมถึงกล้าโชว์หน้าท้องทำไมถึงท้องไม่แตกลายเลยนะคะ ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ก่อนท้องนะคะ ท้องลูกคนแรกหลังคลอดลูกคนแรกมาแล้วก็ลูกคนที่สองนะคะสิ่งเดียวเลยที่แอมมี่ใช้ตลอดเลยนะคะคือเจ้าบูสเตอร์ตัวนี้นะคะทุกคน จะบอกว่าใช้ คือลูกคนแรกอะตรงสะโพกเนี่ยมันแตกอยู่แล้วนะคะแต่ว่าท้องเนี่ยเราปิดสะโพกได้นะคะแต่ว่าท้องเราไม่สามารถที่จะปิดได้นะทุกคนเห็นไหม ท้องไม่แตกลายเลยวันนี้นะคะ เปิดฤกษ์งามยามดีเปิดกระปุกใหม่อีกแล้วค่ะทุกคนเปิดกระปุกใหม่นะคะ แล้วดูที่ใช้ค่ะ ใช้ดีจริงๆ ผลิตแพ็กเกจเอง หรือเปล่านี่ค่ะ ตัวนี้นะคะบูสเตอร์ตัวนี้นะคะให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวนะคะแล้วตอนที่ท้องลูกคนที่สองนะคะท้องเจ้านาเนี่ยจักแร้เนี่ยดำมากนะคะแล้วก็ดำไหมที่รัก ดำแล้วก็เหม็นด้วยนะทำยังไงก็ไม่หายแล้วก็ดำมาก วันนี้ก็เลยจะมาแบบรีวิวเจ้าตัวบูสเตอร์ตัวนี้ให้ดูค่ะมันช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะจักแร้ดำนะคะ ก้นก้นแตกลายนะคะจักแร้ดำท้องลายนะคะท้องแต่ว่าที่แอมอะ ท้องไม่แตกลายอะก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมก็เพราะว่าทาตั้งแต่รู้ว่าตัวเองท้องตั้งแต่รู้ว่าตัวเองท้องก็ทามาเรื่อยๆเลยนะคะทามาตลอดไม่เคยหยุดทาเลยนะแล้วใช้บูสเตอร์เปลืองมากเพราะว่าด้วยความที่ตัวเราเองอะกลัวกลัวที่จะแบบท้องเห็นไหมเห็นชัดๆเห็นไหม สะโพกของเราสะโพกเนี่ยแอมเป็นคนที่แบบว่า ตรงเนี้ยสะโพกเนี่ยมันแตกแต่มันจางลงมากเลยนะทุกคนมันจางลงตอนแรกมันดำกว่านี้อีกนะแต่ท้องเนี่ยบอกเลยว่าไม่แตกลายเลยนะคะเนี่ยท้องคือไม่แตกลายเลย เก้าเดือนที่คลอดลูกมานะคะทุกอย่างคือแบบผิวตัวเองดีมากๆนะคะแล้วก็ อยากให้โชว์จักแร้ให้ดูนี่ค่ะจักแร้นะคะ ตอนแรกนะคะ ดำมากแล้วก็โคตรเหม็นเลยเนี่ย ทาจักแร้ให้ดูทั้งสองข้างเลย นี่ค่ะทาไปเลย คือ ยังไงก็ไม่กลัว จักแร้ดำทุกวันนี้เพราะว่าใช้แต่บูสเตอร์ตัวนี้แล้วก็ท้องนะคะ สะโพกเราเราสามารถเอากางเกงมาปิดได้นะคะแต่ถ้าเราเป็นคนที่ชอบโชว์หน้าท้องนะคะเราจะไม่สามารถปิดท้องลายได้ถ้าท้องลายแต่โชคดีมากนะคะที่บูสเจ้าบูสเตอร์ตัวเนี้ยช่วยแอมไว้นะคะตั้งแต่ก่อนท้องจนถึงหลังคลอด ลูกมาก็ไม่แตกลายนะคะแล้วก็นี่ค่ะ ที่ใช้อยู่นะคะอันนี้คือทั้งหมดที่ใช้อยู่ในตะกร้านี้นะคะทั้งหมดนี้เลยบูสเตอร์ที่ใช้แล้วใช้บูสเตอร์นะคะอาทิตย์ละหนึ่งกระปุกหมดเกลี้ยงใช้ไม่ได้ใช้ทาแค่จักแร้หรือว่าท้องนะคะใช้ทาแคมค่ะทาก้นนะคะทาแบบทาทั้งตัวนะคะมันก็เลยหมดไว แต่จริงๆมันใช้ดีมากนะคะทำให้ผิวชุ่มชื้นจักแร้ดำนะคะผิวแตกลายต่างๆที่หลังคลอดลูกคุณแม่คนไหนที่สนใจนะคะทุกคนถ้าสนใจจริงๆนะไปซื้อกับตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยนะคะมีจำหน่ายอยู่อันนี้คือแบบที่ใช้เสร็จแล้วไม่ทิ้งเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าตัวเองอะใช้จริงๆนะคะใช้จริงๆนะคะใช้จริงๆไม่ได้โกหกไม่ได้สตรอเบอรี่นะไม่ได้โม้เนี่ยไม่ได้ตบตาเลยเห็นไหม เนี่ยคือใช้เองจริงๆกับตัวเลยกล้าบอกต่อว่าเนี่ยบูสเตอร์ตัวนี้ช่วยเรื่องจักแร้ขาวนะคะหอมนะคะแล้วก็ท้องไม่แตกลายเลยค่ะโอเคนะคะสนใจทักตัวแทนจำหน่ายในทั่วประเทศเลยนะคะ